ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการ SWORDFIRE GAMER TV นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Swordfire TV ก็ได้นะครับวันนี้จะมาสอนตั้งค่า SCR Pro นะครับ อย่างแรกบางเครื่องนะจะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปแต่ของผมไม่มีนะผมกดตรงแถบซ้ายมือด้านล่างของโทรศัพท์แล้วกันนะครับ ติ๊กสองอันนี้นะครับ ติ๊กไป อันแรกครับ เราไม่ต้องไปยุ่ง อันที่สองแนะนำให้เป็นซอฟต์แวร์นะฮะ อันนี้นะครับ ผมจะสอนแบบรวดเร็วเลยนะ อันนี้ความคมชัดครับ ความคมชัดนะฮะ แนะนำให้เป็น half หรือ horizontal ก็ได้นะฮะ ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ bitrate ให้เป็น 10 เมกก็พอแล้วนะครับ frame rate เป็น 30 นะครับสองอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ นี่ vertical frame นี่เราไม่ต้องไปติ๊กนะครับ อันนี้ความเร็วของภาพนะครับ ความเร็วของวิดีโอ อันนี้ผมเอาเป็นปกตินะครับคูณ1 sound source นะครับ mute คือไม่มีเสียงพูดนะ คือเราปิดเสียงไว้ ไมโครโฟนคือ เวลาเราพูดมันจะบันทึกเสียงเราไปด้วยนะครับสองนี้ผมไม่รู้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นหูฟังมั้งครับ น่าจะใช่ headphone หรือเปล่า โอเค ต่อไปนะ face cam face cam คือเปิดกล้องหน้านะครับ เปิดกล้องหน้าผมจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่ครับผมนี่ครับกล้องหน้า ส่วนนี้เป็นปรับความสว่างนะครับ มืดสว่าง มืดสว่าง โอเคครับ ผมก็ปิดก่อนนะครับ อันนี้อย่าไปยุ่งมันนะครับ show touch คือ show touch เนี่ย โชว์ไอ้วงกลมสีขาวเนี่ยครับ ที่มันวงกลมวงกลมวงกลมอยู่เนี่ย อันนี้คือให้ไฟล์ที่เรา record ไว้นะครับ Stop on screen off คือเมื่อหน้าจอดับเนี่ย มันจะหยุดการ record ทันที ส่วนนี้เราไม่ต้องไปติ๊กมันนะ มันไม่ดีนะฮะ โอเคครับผมซอสโสดไฟทีวีนะฮะ หรือซอสไฟทีวี ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม